เก้าสุภัสสราใส่บิกินี่สุดแซ่บทำทะเลถึงกับลุกเป็นไฟ เก้าสุภัสสรากับทริปเที่ยวทะเลสุดแซ่บแจกความสดใสโดยใส่ชุดบิกินี่สีฟ้า โดยยังประกาศชัดเจนอีกว่าทริปนี้ทะเลต้องลุกเป็นไฟค่ะ ทำเอาทั้งแฟนคลับและเพื่อนๆ ต่างพากันเข้าไปคอมเมนต์ในความสวยและความแซ่บของเธอ อีกทั้งยังไม่พอนะคะ เธอก็ได้โพสต์ภาพที่ใส่บิกินี่สีครีม ถึงแม้ว่าจะไม่ได้โชว์ท่อนล่างแบบเต็มๆ แต่ก็บอกได้เลยว่าทะเลนั้นเดือดมากเลยล่ะค่ะ เพราะหุ่นของเก้านั้นผอมเพรียวมากเลยล่ะค่ะ อีกทั้งแฟนหนุ่มอย่างหนุ่มเชาก็ไม่ว่าด้วยนะคะ แถมยังน่ารักกางร่มให้อีกด้วย เรียกได้ว่าเป็นแฟนที่ดีมากเลยล่ะค่ะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ อย่าลืมกดติดตามกันนะคะ